สุขที่สุดวันนี้นะครับสำหรับเด็กหงส์ทุกคน เด็กหงส์ทุกหมู่เหล่าวันนี้ โอ้โหนะ วันนี้ที่รอคอย แชมป์ สมัยที่ยี่สิบ แชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ยี่สิบ เป็นสถิติ ทีมที่ได้แชมป์ สูงสุดนะครับเทียบเท่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เชื่อว่า จนถึง นาทีนี้นะครับ เด็กหงส์ก็ยังคงอยู่ใน โมเมนต์ อยู่ใน atmosphere นะครับ <laughs> บรรยากาศ ของการเฉลิมฉลอง แชมป์พรีเมียร์ลีก เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้ ลิเวอร์พูลนะครับ เปิดแอนฟิลด์ ถล่ม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปห้าประตูต่อหนึ่ง ก็เป็นสกอร์ที่เหลือเชื่อ แม้ หลายฤดูกาลให้หลังมานี้ ลิเวอร์พูลจะผูกปีชนะสเปอร์ เป็นประจำนะครับแล้วก็ทำประตูแบบ <laughs> แต่ก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นห้าประตูต่อหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครดูเกมนะครับ ลิเวอร์พูลถูก ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ยิงประตูออกนำไปก่อนด้วยซ้ำไป เราดูอยู่ก็ชิบหายแล้ว <laughs> ไอที่บิ้วกันมาทั้งวันทั้งสัปดาห์ <laughs> ก่อนเกม หน้าสนามแอนฟิลด์หน้าเพจต่างๆทั้งเพจ โซเชียลนะครับ เป็นกลุ่มนะ หรือเป็นเพจส่วนตัวของแต่ละคนแต่ละท่านเด็กหงนี่โอ้โหบิ้วกัน คืนนี้เราจะฉลองแชมป์ฉลองชัยที่แอนฟิลด์ โดนประตู โดนยิงประตูขึ้นนำไปก่อน ชิบหายแล้วนะครับนาทีที่สิบ สองเท่านั้นเองนะครับ <laughs> นั่นแหละนะครับ มัน ก็คง ถึงพูดถึงตอนนี้ย้อนกลับไปมันก็แค่นั้นแหละนะครับเอาเป็นว่า หลังจากถูกยิงก็เหมือนได้สติ กลับคืนมานะครับ ดาหน้ายิงประตู เป็นว่าเล่นนะครับครึ่งแรก ล่อไปสามดอกนะครับนำสเปอร์อยู่สามประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังก็มายิงเพิ่มอีกสองประตูจบ เกมนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ ทำคะแนน เพิ่มมาเป็นแปดสิบสองแต้มนะครับ นำ อาร์เซนอลทีมตามอยู่ สิบห้าคะแนน กับเกมที่เหลืออยู่ สี่นัด นั่นหมายความว่า ลิเวอร์พูล ทำแต้ม ทิ้งอาร์เซนอลขาดลอย เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ <laughs> นะ ชื่นใจแหละสุขใจแหละเด็กหงส์เชื่อว่าวันนี้ สุขกันทั่วหน้า บรรยากาศ ในโลกโซเชียลนี่ต้องบอกว่า สมกับเป็น วันนี้ที่เราคอย รถแห่ ก็เริ่มสตาร์ทได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เกมพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้หมดลงเมื่อคืนนี้นะครับยังเหลือเกมให้เตะอีกสี่นัด กว่าจะจบฤดูกาลนะครับเพียงแต่ว่า นับถึงนัดที่สามสิบสี่ เมื่อคืนนี้ ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก อย่างเป็นทางการ เป็นแชมป์สมัยที่ยี่สิบ ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ทำสถิติแชมป์ลีกสูงสุด เป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งร่วมกับ คู่รักคู่แค้นเพื่อนรักของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ เอาวันนี้เอาแค่นี้แหละนะครับ ก็ซึมซับบรรยากาศ การเฉลิมฉลองแชมป์นะครับรถแห่เตรียมพร้อม แห่กันได้ทุกวันแห่กันได้ทุกสัปดาห์แห่ไปจนถึงวัน สุดท้ายของฤดูกาล โอ้เห็นบรรยากาศการเฉลิมฉลอง ความ ดีใจของทั้งนักเตะและก็ แฟน คลับ ในสนามแอนฟิลด์เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ นะ เสียงเพลง You Will Never Walk Alone ก็ดังกึกก้องสนาม ทั้งผู้เล่น สตาฟโค้ชนะครับ โดยเฉพาะอาร์เนอร์ชารัต เดี๋ยวเราก็มากันไล่เรียงกันนะครับ อาร์เนอร์ชารัต สร้างประวัติศาสตร์ อีกหน้าหนึ่งให้กับ ลิเวอร์พูลนะครับ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดในสมัยแรกที่มาคุมทีมนะครับ เป็นสถิติ เพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับ ถือว่า เป็นตำนานสโมสรแน่นอนนะครับมาไวจริงๆนะครับแล้วก็สร้าง ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเหลือเชื่อนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้น ถ้ามองย้อนกลับไปแต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้แหละ พักผ่อน หลังจากที่ อดหลับอดนอนแล้วก็ <laughs> ซึมซับบรรยากาศ การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เมื่อคืนนี้ มีความสุขกันทุกคนนะครับเด็กหงส์ปีนี้ถือว่าเป็น ปีที่เด็กหงส์มีความสุข ก็ ซึมซับบรรยากาศนี้ให้เต็มอิ่มนะครับ มีสุขทุกคนนะครับยินดีทุกกันวันนี้ สวัสดีครับ